เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กับ อาร์ วี นะ รู้สึกเหมือน ทำไมแรงมันรีอีกแล้ววะ งงมาก คุณได้สีคุณได้แสดงศักยภาพที่ดีมากในฤดูกาลที่ผ่านมานะ แรงโกเนี่ยของเราอะเฮ้ยเปลี่ยนตัวก่อนจ้ะอย่าเพิ่ง โอเคการเชื่อมต่อ เราจะเล่น เมด เบื่อแล้วอะ แครี่ไหม อืม ยาเตะ ยังเล่นได้อยู่ปะ มันชื่ออะไรนะฮายาเตะเคมาเราไปเล่นฮายาเตะกัน กดแบบไวว่องอะนะทุกคนมา ใจเย็นใจเย็น มาล็อกเลยไม่แบ่งใครทั้งนั้นอะ ล็อกแล้ว เขาเล่นอะไรกันตอนนี้ มาแรงเมตา เราก็จิ้มตามเข้าไป เอาว่าวันนี้เรามีเทวนาที่เป็น support นะ ตัวคิดว่าไง เรามีมาหลอกเข้าป่าด้วยเหรอเกมเนี้ย ไม่สนใจใครทั้งนั้นล็อกไปเลย แรงโกมันก็แค่แบบว่าขนม ไม่ว่าใครจะแย่งเราเล่นก็ตาม
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
ยินดีต้อนรับ
โอวี
สู่ อาร์ วี มาไปในร่างของเรา
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ไม่จำเป็นต้องมีซับนะทุกคนเกมนี้อ่ะ มีใครเขาเล่นกันหรอกซับอะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
รับทราบครับสู้กับศัตรูไปด้วยกัน เฮ้ยเทลเดินเข้าป่าว่ะ เขาเป็น
เกียรติยศแห่งนินจา
เฮ้ย
คือการรักษาคำสัตย์
เอาว่าภาคไทยนะทุกคน มีใครไหมแถวนี้เฮ้ยใครอะใครแอนเน็ตเฮ้ย อืมจิ้มเจ็บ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 นะนี่เจ็บนะ อืมเราต้องลาคีเข้าไปนะทุกคนเพื่อตังค์ของเรา
ความสัมพันธ์ทางสาย จะตราตรึงหัวใจ
อืม นี่เขาเรียกว่าตัวอะไรเนี่ย มังกร เรียกน้องกลม เฮ้ยใครอะแน่
ความมืดมิด
อืมมีคนตีบูอยู่นะ
เข้าสู่เงามืด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรครับพี่ชาย ฮิวโชว์ด้วยเราอะ อืม first blood ไป
จงสยบ
อ้าวเรามี slow double kill อยู่ไหน เรียบร้อยหมดวง สบายสบาย ดาวกระจายเฮ้ยเพื่อนใจเย็น ใจเย็นนะเพื่อนเดี๋ยวเราเข้าป้อมมาด้วยกัน เอานี่ไปกินนะ เฮ้ยเราไปตะดักบูดักบูดักบู ไหลมาไหลมาทุกคนไหลมา ไหลยาวไหลยาว ปุ๊บมารอเลย ไหน ไม่มาฮะไปไหนกันวะ ไปไหนวะ
เลือด ต้องล้างด้วยเลือด ความมืด
อืม
An enemy has been defeated.
อืมเอาติเมตไป ยังไม่ได้ไฮยาเตะฝั่งนู้นเหรอ
ไม่ต้อง
อืม double kill จะตายแล้วกลับบ้านก่อน อย่าฝืนนะ ไม่ไหวก็อย่าฝืน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอเค รับทราบเพื่อน อย่าลืมที่จะปิดแชทปิดให้หมดไม่ต้องไปสนใจใครทั้งนั้น
An enemy has been defeated.
โอ้ยเอาวาซูก้าเรา เฮ้ยมีมังกรน้อยไหมอันนี้อันนี้คือตัวอะไร
ข้าจะปลิดชีพพวกมัน
โอ้ยมังกรใหญ่
โจมตี เอ็นนิด
เงามืด
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันเยอะเกินไปนะ อืมปั่นเลยปั่น
ไม่
เรียบร้อย double kill ดาวกระจาย
นี่คือลูกศรของฉัน
รับทราบครับเพื่อน เฮ้ยช่วย บัตก่อน ฮิวด้วย จะตายเฮ้ย เอานี่ไปกิน เพื่อนตีป้อมตรงไหนละ
An enemy has been defeated.
อ๋อ เฮ้ยโอ้โหตายเลย
Shut down.
เต็งว่ะ ออกอะไรมาวะเนี่ยเหมือนออกของผิด โดยนี่เลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะชัดดาว เฮ้ยเกือบแล้วเพื่อนเก่งมาก ไป
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
วิ่งเร็ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ยเพื่อนตีกลางยับเลย เลนบนก็สู้ได้นะเลนล่างเรา มันก็ไม่ได้แท้งเราฝั่งนู้นอะเป็นซับนี่ ไม่น่ามีปัญหาอะไร อะไรขึ้นเพื่อน
ความสัมพันธ์ทางสายเลือดจะตราตรึงชั่วนิรันดร์
อืมเก่งมากเพื่อนเพื่อนเลนกลางเพื่อน
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาได้เวลาแล้วโอ้
Ultimate.
ดาวกระจาย
An enemy has been defeated.
อืม มา
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ฟาร์มฟาร์ม เพื่อนขอคลิปด้วย เก่งมากเพื่อน
ต้องล้างด้วยเลือด
ป้อมกลางก็น่าสนใจนะตอนนี้
Your team has destroyed a tower.
ทำไมมันเล็งเราอ่ะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้
Double kill.
โอ้ยบัสเก่งเกินไปเปล่าบางที ห้ามลังเล
สักวัน ข้าจะปลิดชีพพวกมัน
มาแพนด้า ตายแน่เพื่อน เอ้าไปไหนแล้วล่ะ
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
เรียบร้อย
Ultimate.
อืม เฮ้ยเฮ้ยแปลกแปลกแปลก
Kill. Your team has destroyed a tower.
ดาวกระจาย
Triple kill.
โอ้ยเพื่อนเอ็ดเลยปะเนี่ย
Quad kill.
เพราะคิวเองเหรอนึกว่าเอ็ด
Your team has destroyed a tower.
มันให้เม กาคิวเหรอ โอ้ยจะจบเกมแล้วเหรอเพิ่งห้าทีเองใจเย็นนะ ไวเกินไปเกินไปหรือเปล่าบางที
Tower. Legendary.
Legendary ไปเข้าไปข้างไหนวะนะ
Onslaught. Shut down.
โอ้ยโอ้ยจะตายเออ
Double kill.
ไม่น่าติดเล่นเลย
Enemy double kill.
ไม่น่าติดเล่น
Executed.
โอ้ยวิ่งกันหน้าตั้งเลยทีนี้ โอ้ยสวนว่ามีสวน เรียบร้อยมีสวน
Onslaught.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
นี่ตายนะ โอ้ยเจ็บเจ็บ เอาวะ เรียบร้อยยิงฟรี
Ultimate.
เพิ่งเล่นมาหกนาทีเองอ่ะ ไป
Shut down.
เขาจบกันแล้วเหรอ
Onslaught.
อุ้ย อุ้ยโดดทับโดดทับหรือเปล่าโดดทับหรือเปล่า อื มลาดช็
You have defeated an enemy.
อต ไม่ตีบนกันเหรอ
เกียรติยศแห่งนินจา
ตีบนดีกว่าไม่ไม่รีบจบ
คือการรักษาคำ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเพื่อนเขาจะจบกันแล้วอะ
Double kill.
โอ้ย
Triple kill.
โอ้เพื่อนจบเกมกันแล้วอะ ปับปับปับหนึ่งคอมโบตายไหมเอาเดินติดได้ดู
ความมืดมิด
จบไวเกิน เป็นไปได้ไงเนี่ย Victory ไวเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่ไปกี่ที โอ้ยไม่ได้ เอ็ม วี พี ด้วยอ่ะไม่เป็นไร อ้าว เอ็ม วี พี นี่ สบายสบาย อีกตาแล้วกัน เปลี่ยนตัวดีกว่าเบื่อแล้ว เล่นแอดดีกว่า แอดที่เก่งๆ แอดที่เกร็ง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 ลิงไง มันจะมีใครเก่งไปกว่าลิงวะ มาอีกตา เพราะเมื่อกี้จบไวเกิน มาล็อกเลยไม่แบ่งใครด้วยไม่แบ่งใครเล่นเว้ย เว้ยว่า ไอเทมอะไรวะเนี่ยไม่ธรรมดานะ จบแล้วที่เป็นมืออาชีพด้านการเล่นเกมนี้ ถือว่าไม่ธรรมดานะออกเทมได้ฉลาดมาก เอนโซนะไม่เล่นตรงอื่นดีเก่งมากเพื่อนถูกต้องแล้วเราเล่นเองตรงเนี้ย พ่ออะไรกันบ้างนะพ่อ พ่อของเท้าตีเร็วด้วยเหรอไม่เอา ที่สองอันนะครับแล้วก็มูลาแล้วก็ดาบแดง หรอเอาอันนี้ได้ไหม โบเคนสเปียร์ ดูเลย ลิงที่ไม่ขี้อ่ะ มันมีคลิกแรก เอลินคือตัวอะไรวะ เอาเลนแล้วก็นาตาลียานาตาเลียนาตาลียา เรโน วิวีล่านี่ไงตัวที่เก่งที่สุดในเกม ในนี้มืดจังเลยฮะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอวี
ยินดีต้อนรับ ต้อนรับกันบ่อยจัง
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
มา เข้าไป ตีบนจบล่างตีล่างจบบน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ตีไหนก็ได้โตแล้ว ไม่ต้องไปแคร์ใคร ฉันคือ
ของโลกใบนี้ไม่สิเจ้าของทุกสิ่งไปเลย
เฮ้ยเราเก่งอันเลยเหรอ ต้องโดดตอนไหน
ตาข้าละ
อีคีคิติคอลคิติคอลคี คี ไม่ใส่ใส่คีมาปะเนี่ย เฮ้ยไม่คีเลย
ข้าเราดักสายฟ้า
อืมคีหน่อยเว้ยเพื่อน แปลกๆเฮ้ยนี่ไงคีมาแล้วสี่ร้อย สี่ร้อยสี่ร้อย สี่ร้อยสวย อืมคีคีเพื่อนเพื่อนคี อืมมาไปนั่งต่อ
สายตาข้ามองทะลุปรุโปร่ง
ทะลุปุโป่ง เฮ้ยอย่าเดี๋ยวเขาเห็นเราโอ้โหโดนเปิดเผยตัวตน เอาไปตีอีก โอ้ยคิงเนี่ยเขาก็ลงล่างวะ มา เออเราลืมไปเอาคลิปเลนกลางได้ไงเนี่ยตายแล้ว ฮึบ ฮึบฮึบ เฮ้ยฟอร์เรนมาแล้วไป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  อืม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  อืม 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 double kill ไป ไหนมีใครมาอีกไหมฮะไม่นอนยินตันยา ยา ไม่มานะ เก่งมากเพื่อน อืมอืมเก่งมาก
Ultimate.
เฮ้ยคิงไหนมาเยอะเหรอ
An ally has been defeated.
ไป อืมโอ้โห เก่งมากเพื่อน
Onslaught.
ถอยก่อน สถานการณ์ไม่สู้ดีก็ต้องถอยมาก่อนนะ อย่าไปฝืนมาก อืมอืมอย่าไปฝืนมาก อย่าไปฝืนมากเราเอาหมด เราควรจะตีหรือควรจะช่วยเพื่อนวะ แน่นอนอยู่แล้วเราหิวคิว อืมพอแล้วเยอะเกิน ว่าทำไมฟอร์เรนหนึ่งอยู่เลนล่างวะแล้วใครอยู่เลนบนวะ งงมาก อ๋อเอาเลน ชื่อว่าอะไรนะ ไปเราไปตีมังกรนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฟอร์เรนตีมังกรอยู่ อ่าพี่บ่าวรอด้วย เฮ้ย โดดไปไม่ทัน อ้าวเรียบร้อยฟรี
An enemy has been defeated.
อืมเฮ้ยอย่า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 โอ้โห
Legendary!
ตายเลยไปฆ่ามัน
Shut down! An enemy has been defeated.
สวย อ้าวของครบแล้วเหรอของครบไวจังรองเท้าก่อนนะ
An ally has been defeated.
ออก ของป่าอยู่ไหน เขาซื้อของป่ากันปะ เยี่ยมแม่ทุบเล่นกันทุบคลิปไป ปึ๊บ เป็นล่างใกล้แตกแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เป็นกลาง เฮ้ยเราไปเอาป่ามันดีกว่าวะ เฮ้ยมันอยู่ล่าง ไปเร็วเพื่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไปไหนนะ
You have defeated an enemy.
ตรงนี้มีคนหนึ่งนี่นา กลับสบายเชียว เร็วดังสายฟ้าขโมยคลิปก่อนเลย เพื่อนอยากขโมยคลิปเรา เอาคลิปมาก่อน คีเล่นคี
Your team has destroyed a tower.
ไม่มีคนเลยนะแถวนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นเหมือนเห็นอ้าวอร่อยดี
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
อื มอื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 มอร่อยดี
You have defeated
เฮ้ยเดี๋ยวมีมีคนหนึ่งเหรอ
Kill.
นี่คนหนึ่งอยู่ตรงนั้นเหรอใครวะน่ะ ไม่จัดการได้เปล่า อื
An enemy has been defeated.
ม เฮ้ยมีฟอเรนเหรอจะเอาเหรอ
ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
Onslaught.
อืมเอาหมด
Your tower has been destroyed. Ultimate.
แปลกๆว่ะเหมือนป้อมเรามันจะไปเป๋นะ
ได้เลย
เราควรจะไปเอาบน เราตีคนมากเกินไปแล้ว รอ รออย่างใจเย็น นิ่งเอาไว้เพื่อน
สายตาข้ามองทะลุปรุโปร่ง
นิ่งไว้ นิ่งไว้เพื่อนเอาเลยนะเอานะเพื่อน โอ้โหกดเบ้า ฮู้ ฮู้
Bloodbath.
ฮู้เดี๋ยวเดี๋ยวหลบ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  จุกจุก
Shut down.
โอ้โห เพื่อนไปไหนอ่ะ
Down.
ไม่นะเพื่อนทิ้งเรา โอ้โหสาบวนมาเมื่อกี้เฮ้ยเหรียญล่างแตกว่ะโอ้แต่กลางเหลายาวเลย ว่ะ
Your team has destroyed a tower.
ต้องเกิดเราต้องลงไปช่วยล่าง บูเราเกิดอีกกี่นาที
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
ยี่สิบห้าวิ อืมเหรียญล่างกำลังจะแตกนะตอนนี้แตกยาวเลย ต้องรีบไปแล้ว
Dragon has been defeated.
อืมมันตีนั่นอยู่มันตีเลนเราแน่เลย
เวด้าเป็นแสงนำทางอาคันนอ
ต้องย้ำเลนล่างหน่อยๆเพราะว่าเลนล่างฟรีมากเกินไป
ข้าจะจบชีวิตเจ้าซะ
ไม่ไหวตามไม่ทัน
ตาข้าละ
Your team has destroyed a tower.
ได้อยู่ได้อยู่ได้แถวนี้แหละแถวนี้แหละ
An enemy has been defeated.
อยู่ไหนนะ
An ally has been defeated.
ไม่ อยู่
An enemy has been defeated.
โบเคนสเปียร์อ่ะฮะ
An ally has been defeated.
ทำไมเขาไม่เล่นบอลกันหมดเลยอ่ะ
ข้าคือเจ้าของโลกใบนี้ไม่สิเจ้าของทุกสิ่งไปเลย
เฮ้ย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  ไหนแล้ว ต้องดันป้อมนะ
ย่า ทำได้แค่นี้เหรอ
ต้องดันป้อมบ้านตอนนี้
An ally has been defeated.
เคกลางแตก แตก หนึ่งตัวตรงนี้ ค่อนข้างอยู่ไกล มาแล้ว
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ตายตาย
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อืมเลนบนกำลังแย่ เฮ้ยเราเป็นป่าที่ไม่ทำงานเลยวะ เร็วไปทำงานเร็ว จะตาย โอ้ยตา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 ยไม่เอาไม่เอาอย่าอย่าอย่า
ได้เลย
อย่า โอ้โห
Enemy ultimate.
ยังพุ่งมาแทงโดนอีกเหรอ
An enemy has been defeated.
นี่บนมีอยู่สาม เราวิ่งวนอยู่คนเดียวเราไม่มีตังค์ตอนนี้แต่เรามีแปดพัน อุ้ยอุ้ยเพื่อนเหลาเหลา
Holy Dragon has been defeated.
ไม่ได้ อุ้ยอุ้ยโอ้โหเทลเรียบร้อย
ได้เลย
เทลล้ม
Ally has been defeated.
แปลกๆนะตอนนี้ทรงไม่ค่อยดี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ สี่คนอยู่ที่เลนกลาง
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยมันไหลมาบูเราแล้ว อืมแก้เกมแก้เกม ต้องเหยียบนี่ไว้ จะได้รู้ว่าใครอยู่ไหน ไหนแล้ววะ เพื่อนดักให้ดีเพื่อน โอ้โหโว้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  โว้โว้ โว้แปลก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 
Your tower has been destroyed. Enemy ultimate.
ทำไมมันเก่งอย่างวะ
ข้าคือเจ้าของโลกใบนี้ ไม่สิ เจ้าของทุกสิ่งไปเลย
You have defeated an enemy.
โอ้เกือบ ตาย ต้องทำอะไรดีวะตอนนี้น่าต้องสปิด ต้องแยกดัน
An enemy has been defeated.
ต้องแยกดันไม่งั้นจะแย่ งั้นก็ไปกับเทล
ข้าเราดักสายฟ้า
ไม่ควรเดินคนเดียวเลยตอนนี้ ไม่ควรเดินคนเดียวอย่างยิ่ง
Enemy onslaught. Shut down. Shut down. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ต้องรีบแยกดันให้ไวที่สุด
โจมตี ป้อมเลน ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เก่งมากถอย เวลาถอยทับ
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
มันตีดาร์กอยู่เหรอแม่มันกลับบ้านเฮ้ยอุ้ยอุ้ยนิ้วลั่นนิ้วลั่น
An ally has been defeated.
เก่งมากทุกคน ตอนนี้เราไอ้นี่ได้แล้ว มีคนมาปะเนี่ยมีคนมาแน่เลยวะไม่มี
ข้าคือเจ้าของโลกใบนี้ ไม่สิ เจ้าของทุกสิ่งไปเอานี่ไป
ไปเพื่อนเร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ตีเข้าไปเพื่อนตีเข้าไปปล่อยเลนบนแล้วกันเอา
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อืม
ข้าเร็วดังสายฟ้า
เอาตีสิน่าจะมีคนดักอยู่แถวๆนี้แหละ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อย่าคิดว่าไม่เห็น
Onslaught.
เฮ้ยเพื่อนดันกันใหญ่เลยวะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยแข็งมากมังกรตัวนี้แข็งมากไปคนจะต้องไปบนนะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Enemy bloodbath.
โอ้โหไม่พอ
Shut down.
เก่งมากมังกรทำหน้าที่ทำหน้าที่ตีบ้านมันมันเหลือเจ็ดร้อยมังกร
ป้อมศัตรู
สวยปะ
หมดแล้ว
แจ็คเก่งมากเพื่อน
super creep จะถูกปล่อย
Your team has
โอ้โอ้โอ้เหลา
มายังเลนกลาง
destroyed a tower.
ยับเลย เอาเร็วลืมออกของเหรอโอ้ตายแล้ว
An enemy has been defeated.
เย้ชนะแล้วเกมนี้ตึงมากชนะแล้วเท่ากับเท่ากับเราได้มาสามทางโอ้ยโอ้ยเทียวโดนกระหน่ำกระหน่ำแทงอืมสวยจัด
An enemy has been defeated.
แต่ว่ากลางเรามอทอสเราก็ล้มไปแล้วแต่เรามีสามหนุ่มสามมุมตรงนี้
An ally has been defeated.
แสงสว่างทำให้ข้าแข็งแกร่ง
เราต้องแยกดันนะเห็นปะมันคลิปแล้วปะพี่ล่าเขารอเก็บบูเราเหรอต้องไปแยกดันนะทุกคน
ได้เลย
ตาข้าละ
ต้องมีเหยื่อแน่นอนตรงนี้มาไหมมามาไหมไม่มาไม่มาเราก็ไปรอเหยื่อครับมันมีแครี่ทุกคนอยู่ตรงนั้นหมดเลยแต่ไปไหนคนนึงวะ
ทำได้แค่นี้เหรอ
ปุ๊บ โอ้ตรงนี้มีสามก็อย่าดึงมานะ
An ally has been defeated.
สายตาข้ามองทะลุปรุโปร่ง
ค่อยๆต้องค่อยๆดัน ต้องรีบ
จะไม่มีอะไรมาหยุดข้าได้
เราไม่มี carry ตอนนี้ ค่อยๆเหลาไป ล้มหนึ่ง
Have defeated an enemy. Enemy dominating.
อ๋อ ไม่ไหวล้มเหมือนกัน
You have been defeated.
โอเคเราล้มสอง เราล้มสองเพื่อนถอยก่อนถอยทับเพื่อนถอยทับ ถอยทับยาวๆถอยยาวๆยาวๆเลยเพื่อนยาวๆ เพื่อนสวน skill ไปสวน skill ไป เอาเพื่อนเพื่อนเดินติดป้อมโอ้
An ally has been defeated.
รายการไม่สู้ดีแล้วตอนนี้ อุ้ยแรงโกมันเก่งขนาดนี้เลยเหรอ ยอดนะ สวยมากเพื่อนเออสวยมาก
An enemy has been defeated.
สวยมาก เพื่อนพอแล้วพอก่อน
An enemy has been defeated.
เราควรจะขายอะไรเพื่อซื้อก่อเกิดดีครับ
Nice assisting.
ขายดับแดงเหรอ เราเริ่มตีใครไม่เข้าแล้วอะ
Has appeared.
เราลองซื้อโมลามาใช้ไหม
Been defeated.
เฮ้ยเพื่อนสองคนจะจบเกมแล้วไป ขายดับแดงซื้อเกิดแล้วกัน ก็ซื้อเขียวใช่ไหมโอเค ไปเอาบูก่อน เฮ้ย สุดยอดว่ะเพื่อนแบกได้โหดมาก เย้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย เก่งมากครับทุกคนปรบมือ
Victory!
Victory Victory โดยเพื่อนแบก โหดมากนะครับ กู จ๋อง กับอีกสามดาว เย้ ลิงเพิ่มของเรา ดีนะเพื่อนแบกให้ช่วงท้ายไม่งั้นแย่ งั้น part นี้ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับ อาร์ วี นะเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้า หวังทุกคนจะชอบเกมนี้นะครับก็เล่นได้เรื่อยๆแหละเล่นเพลินๆไป แต่มันลงคลิปง่ายด้วย แค่สิบกว่านาทีเอง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย